ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาพบกับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผม โลโก้พิกเซลนะครับ แล้วมื้อนี้ เฮาสิมาเล่น เกม ขับรถกันครับ หรือที่ผมมักเรียกว่า เกมแข่งรถนั่นแหละครับ มันติดปากครับ มันติดปาก ก็ เกมนี้เป็นเกมขับรถเกมแรกนะครับ ที่ ผมมาเล่นนะ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่เสียงดังมากเลยครับ พอผมเคยอัดคลิปไว้เดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่ง เสียงเกมมันเสียงดังมากเลยนะครับ ผมก็เลยต้องลดเสียงไว้ให้มันต่ำๆนะครับ สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย มันยังไงบ่เสียงดังเกินไปนะครับ บางครั้งเนี่ยผมเว้าคุณผู้ชมอาจจะบ่ได้ยินเสียงผมเลยก็เป็นได้เด้อครับ อืม โอ้ แล้วผมลืมบอกเลยครับ ว่ามื้อนี้ผมสิ ผมสิมาเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้ผมก็สิมา acting นะครับ ผมสิมา acting การชน การชนรถนะครับ ก็ อืม ก็สิมีการ acting ที่ บ่สมจริงเท่าใดนะครับ แต่ว่า มันเวอร์เกินครับ โอ้ย ก็เพื่อคอนเทนต์นะครับ ผม ผมสิเฮ็ดนะ ไผสิเฮ็ดทำไมนะครับ ผมอยากเฮ็ดนะ โอ้ ตกเบาะคนขับไปแล้วครับ เออ นั่งใหม่นะครับ เอ่อ ขอโทษนะครับ คุณรถกระบะซิ่ง คุณรถสก๊อยครับ แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง พูดอีสาน เพราะผมเป็นคนอีสานไงครับ ผมเป็นคนอีสาน ก็ผมเป็นคนอีสานครับ อู้ หลังชน หลังชน ผมเป็นคนอีสานครับ ผมก็เลยอยากเว้าอีสาน มันเป็นสำเนียงที่ผมคิดว่า <coughs> ผมสามารถ entertain คนดูได้ครับ มันคือว่าจั่งซั้นนะ อิหยัง อื้อหือ อื้อหือ อื้อ อา โอ๊ย อันนี้เจ็บจริง ตัวบิดเกินครับ นี่เจ็บจริงเลย บ่ได้ม่วนซื่อนะครับบ่ได้ม่วนซื่อ โอเค บ่เป็นหยัง ชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป อืม ผมบ่ได้เล่นเกมนี้มาโดนแล้วนะครับ เพิ่งสิกลับมาเล่นก็มื้อนี้ล่ะ จริงๆคลิปเนี่ยเป็นคลิปดองเอ้ย เออ จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปดองครับ ผมดองคลิปไว้ ผมกะอัดเกมหลายๆเกมมาดองไว้ แต่คลิปดองคลิปนี้นะครับอุ้ยแต่คลิปดองคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปดองที่กลับมาเล่นเกม กลับมาเล่นเกมครั้งแรก หมายถึงว่ากลับมาเล่นนะครับ ว่ามาเล่นครั้งแรก โอ้โหตกบ่อนะครับ ตกบ่อเลยเออโอเคบ่เป็นหยังมากครับบ่เป็นหยังมาก ผมว่าเจ็บเท่าใดครับ ผมบอกเลยว่าผมเอ่อเข้าพื้นที่ใหม่ โอ้ดินแดนใหม่ว่ะมีชนหินชนหินเฮ้ยเฮ้ยว้าวโอ้ว้าวโอ้โหบ่เป็นหยังครับ สบายดีนึกแค่นี้อืมโอเค โอ้รู้สึกว่ามืดแล้วนะครับเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้คืออุโมงค์หยังนะผม ผมบ่เคยมาว่ะ เฮ้ย พื้นที่อ๋อสนามบินครับอื้อหือโอ้ยเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ นี่เป็นพื้นที่สนามบินครับ เป็นพื้นที่ที่ผมสามารถ ผมสามารถ acting ได้โหสุดๆไปเลยเหรอครับ อย่างเช่นข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ว้าวโอ้โหดิบดิบโอ้ยเออตกบอยแล้วครับโอ้ยโอ้ยผมยังครับเจ็บไหล่หนึ่งบอกเลยครับว่ามันม่วนอีหลีครับม่วนอีหลีสิเจ็บโตหน่อยแต่ม่วนอีหลีบอกเลยว่าการขับรถไปให้เครื่องบินเหยียบเนี่ยเป็นอย่างที่ม่วนซื่นมากๆครับเลี้ยวโอ้บ่เป็นหยังครับ อืมน่าเบื่อครับน่าเบื่อน่าเบื่อ เฮาไปที่หลุมอุกกาบาตนั่นดีกว่าครับ ถ้าไผถ้าไผเคยเล่นสิรู้นะครับ ว่าผมหมายถึงอิหยัง ไม่ได้นานนั่นนะครับ เดี๋ยวเวลา เออ หัวผมโขกกับ เพดานรถ หัวผมโขกกับเพดานรถครับ อือ อือเจ็บครับ เจ็บ เจ็บมาก พูดเจ็บเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ผมตัว <laughs> เฮ้ ผมสิลองขึ้นไปทั้งหันบ้างครับ โอ้ อีกแป๊บเดียวผมกะสิปลดล็อกรถคันใหม่เลยนะครับ อีกสามกิโลเอง เริ่ม acting เริ่ม acting โอ้ย โอ้โอ้ หมุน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 เลยหมุนเลย โอ้โทรศัพท์หลุดมือครับเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย ลุกลุกลุกไหม ผมมันหลับครับ ผมมันหลับง่ายๆ จนกว่า ผมจะถึกยาสลบ โอ้ ย โอ้ รถปิ่นรถปิ่นเออ สุดยอดเลยครับ ผมไม่อยากเชื่อว่า ผมไม่อยากเชื่อว่า ผมบอกนะครับ ผมพูดบอกเลย ไม่อยากเชื่อว่ามันสิอันตรายขนาดนี้ เรียกรถ เออ เก็บเหรียญนะ โอ้โอเค ผมสิออกไปจาก จากพื้นที่นี้ เพราะพื้นที่นี้รู้สึกว่าเป็นอันตรายเกินไปนะครับ อืม รถความ นี่ นี่เพดานรถแม่นบ่เนี่ย นี่เพดานรถ ชิบหายแล้ว รถสิระเบิด รถมันสิระเบิดทุกคน หมู่เฮาต้องเรียนหนีแล้วเด้หมู่เฮา เฮาต้องคลานออกไปรถคันนี้ บ่ซั้นมันสิระเบิด เหมือนใน จี ที เอ เออ โอเค โชคดีที่รถมันปิ้นกลับมาได้ เออเออหลังชนอีกแล้วกู เออ เอ้ย ขับไปดีก็ได้วะ เออ โอเคหันเอาไม่หยัง รถขูด โอ้ปินรถพินโอ้ย โอเค อีกกิโลเดียว ผมก็จะได้รถคันใหม่แล้ว อืมโง่ไปไป ดีบดีบดีบ อืม หมุน กลับไปเหมือนเดิม อีกกิโลเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถขุด โอ้แม่งเอ้ยรถกู สภาพยับเยิน โชคดีเด้อที่รถผมเนี่ย มีพลังฮิลเลฟแฟกเตอร์ กดมองนี้ ไงก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้ว อู้ซ่อมรถมีประโยชน์อย่าง แต่ประกันชีวิตมีประโยชน์มากกว่า นี่ไงรถคันใหม่ ไปลองดูเลยครับพี่น้องกดแท็บไป นี่ไงรถคันใหม่ผม แต่ผมยังได้เทสลามากกว่า อ๋อ ไม่อย่างเอาคันนี้ก็ได้ นี่ รถ สีฟ้า รถเพชรแล้วเนี่ยรถเพชร นี่ครับ รถคันนี้เสร็จแล้วมาแล้วครับผมมาเปลี่ยนไปเป็นรถรถคันเดิมดีกว่าครับบาย เอาล่ะ อาจสิบ่เสือเด้อครับ แต่ว่า เอ๊ะเดี๋ยว โอ้ย อื้อหืออื้อหือ ครับถึง ถึง โอ้ ถึงมาสิ พวกมันยังครับโอ้ย คนเฮาสามารถผิดพลาดกันได้เลยครับ ถือว่า อืม ถือว่า เป็นการ เรียนรู้ประสบการณ์นะครับ เออ ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับ เชียว เว้ยเออ โอเคครับผมคิดว่าแค่นี้มันก็พอแล้วล่ะครับ บ่ต้อง เฮ็ดไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ เพราะ ผมสิออกแตก จัด หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ คลิปนี้ลาก่อนครับ